สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเนาะสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาเนาะเก่าเรือง เต็มทุ่งนาเนาะคืออยู่บ้านนางร้อยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนางร้อยเนาะบ้านนางร้อยนี่ติดทุ่งไห่ทุ่งนาปีนี้พ้นดีพ้นตกขู่มือพี่น้องเอ้ยทางเขามากันยากยากฝนตกก็มันก็สิเปื้อนโอ้โหเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่มันนี่แต่ว่าเฮาไปหาอันเอื้อยเพิ่นมาเลยแหละอ๋อสวนสร้าง กระดูกเพิ่นปลูกเพิ่นเฮ็ดหัวเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สวนสร้างปลูกมะพงมะพริกอู้ไก่ก็ดิ ไก่เนี่ยบ่ยากเกลือมาแล้วนะ กินบ่ได้ยัง เกี่ยวเขาไปตาเมื่อยน้ำนะเกี่ยวเขาให้นี่
อาจารย์เริ่มพรนะอืมมาทองดิ
ไผสารของนะ
พระอาจารย์พระอาจารย์เกิง
เออพระอาจารย์
พระอาจารย์บุญเกิง
จนจำนางร้อยบ่ได้
สบายดีบ่จอย
โอ้ย
สบายดีสลาย
โดยสบายดี
พระอาจารย์บุญเกิงสารคอง
อ้าย สบายดีบุญมีสบายดี อืมแล้วก็สารเป็นงามอยู่ด้วยเนาะ
บ่ได้งามนะ
ไหว
มีแต่ว่าบ่ได้งามเรื่อยๆไม่ได้ แบบได้งามฉัน
โอ้งามก็งามซั่นเนาะล่ะนั่นๆก็บ่มันแต่เกิดกันพนุ่นอ่า
อืม
มันเก่า
โอ้เห็ดตลอดเนาะอันสร้างนี่กับเบ็ดนี่ จักได้ใส่หรือบ่
คิดไปอย่างนั้นแหละไอ้เกิงเอาไปใช้ที่เหลือ ที่เหลือพระอาจารย์เกิงเอาไปใช้ใส่หยังนะใส่ปลาหรือใส่กบนะ
ใส่หมดมีหยังใส่หมด
ใส่ปลาก็ใส่ใส่กบก็ใส่
ปลูกแล้วแล้วพักนะ
โอ้ยเราปลูกที่เช้า
ปลูกแต่เช้าพู
เรา
ลอย
เราปลูกแล้ว
อืมปลูกแล้วเลย
สบายดี
คือบ่ถาข่อย
พระอาจารย์เกิง
ไปหาเอื้อยจ้าหรอบ่
บ่
บ่
บ่ได้ไปเบิ่งเลย
เป็นได้คือบ่ไป
เอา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 โอเคไก
หูอยู่บ่ได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
จักเละ
ข่อยหากะมานี่
ผู้ชายบ่
ผู้หญิง
จะคน
ได้อยู่ใส่กินกอกบ่
ยังกอบเพิ่งได้ในเฮือนนั่นแหละ
ไอ้ห่า
ได้อยู่กกบังหงว่าซั่น
โอ้อีหุง
ตั้งที่นั่งหูลูก
อ่า ได้อยู่ในกกหุ่ง
อีหุงอีหุง
ในเดินย่างไปแล้วมันก็ออกในกกหุ่ง
โอ้มึงง่ายแท้เนาะ
บ่ง่ายเลย
ง่ายแล้วย่างไปแล้ว
เจ็บท้องแต่หกโมงว่ะ
อืม
ได้สิบโมง
โอ้
ไปมันอู้โตอยู่ไฟ
ควันกลม
ภูเขาไปจนฮะ
ควันกลมเนาะ
ควันจะลวกแสบตา
เดี๋ยวเข้าไปบ่
ไปมือนะมือนะมือมือเราได้นะก็ไปมือมือนี้ก็ไปมาเลย
อืม
อืมได้ไปเมื่อวานเมื่อซืนนี่บ่
แม่นไปมืออันที่ว่านางร้อยว่าว่า
เออมาเอาเบอร์นะ
เอื้อยไปเจ็บท้องฮะแหละ
เออ
ก็เลยออกจากนี้ก็เลยเข้าไปเบิ่งไปน่ะได้แล้ว
อื
จนอยู่ไพ่
ม
ตอนนั้นน้องลอยว่าเจ็ดเดือนติ
อืมเจ็ดเดือนก็ออกเนาะแปดเดือนก็ออกได้นี่
ลูกท้องท้องได้เก้าเดือนว่าลูกเจ็ดจำบ่ได้บ่ได้ไปถามมันว่าจำบ่ได้
เราจำบ่ได้ เราจำบ่ได้
ไปจำบ่ได้
จำว่าท้องได้จักเดือนนั่นแหละ
อืมก็พูดโดยเคยจำบ่ได้
ห่วย
โพดแนวใด
พื้นพื้นอีหยังก็จนบ่ได้มีฮะบ่ได้มีพื้นดัง
บ่มี
บ่มี
ของว่า ของว่ามันยังบ่ทันได้ฮอดกำหนดเนาะ
อุ้ย
มือมือได้นะก็ผัวก็ไปหา ไปหาดะไปหาพื้นอยู่ว่าบ่ได้
อืม
ไปบ่ได้พอฮอดผัวซำนะไปหาดึงพื้นอยู่ว่าไปมื้อนี้ก็บ่พอ
ไปใส่
บ่อยู่
ไปใส่อีก
บ่อยู่
ลุงไอ้เกิงเลย
เมีย ที่ข่อยเข้าไปมีแต่เมียกับลูกน้อยอยู่
ลุงไอ้เกิงเลยนะ
ว่าเขาเจ้ากะปะทางนี้
เนาะ
ลุงพระเกิง
ผัวเขาก็ได้เมียเขาก็ได้ลูกเขาก็เจ้ากะปะ
อือเอาปะเด้อ
บ่ ฮะ
เอาปะเด้อ
แม่นบ่
อืม
เป็นบางคนบ่เขาเออทางนี้เขาเจ้าบ่ถือกันบ่ไปได้
แม่นว่าเจ้าบ่ปาน
บ่
อากาศซองคืนทำ
มันถามมันเมียเฮานี่
เราปะอยู่ว่าน้องลอย
คอยไปนะพื้นแน่นในหมอนหมอนหม้อต้ม
คืนมีตลอดเฮานี่
หม้อต้มน้ำร้อนนะบ่ได้มีพื้นจากโดน
โอ้ย
ตายแข็งแรงอยู่
บ่แม่นไปเว้าได้คันเรากินน้ำร้อนนี่มันแม่นไปเว้าแห้งเราตุ้ยอันนี้หยากินน้ำร้อนค่อยๆกิน
พื้นบ่ได้มีจักโดนนางลอยเอื้อยจ้ะนะ
แม่
อยู่กำนะ
จะมันอยู่จังไดเนาะ
ไผนะมอดบึด
น้องลอยบด
บ่มีอภัย
บ่มีฮอดไผนั่งอยู่ เอ้าเขาว่าผัวไปไสผัวไปสากโคมว่ะ
มีมีไฟ โอ้โห
จนข่อยมาแล้วยังบ่ได้มาอยู่
ไปซากโคมา
ช่างไป
ไปสากโคม
ว่าถ้าจะมันเต็มเลยปะจ๊ะ
สงสัยเขาก็ว่าไปนั่นเลยไปสากโคมว่ะ
ไปใช้ช่างกันนะนะ
ถ้าโคมถ้าคุก
ไปสากโคม
มา
เอ้าคือกะคือคือกะปะวะเอาเดไปไปสากโคม
ช่างนะไปชาโคมนะ ชาโคมไผไผอยู่หัดชาโคมนะ
จนนั้นเอื้อยยะไรเอื้อยอันสาวพวิไลนะมายังมาดังไพ่ใส่ไปมาต้มน้ำให้
ตัวไอ้เกิงเรื่องมองมองๆแท้อีกไหมเกิง
ไปตกน้ำ
หมอ หมอบ่ทิบเขาห้องกินกันอย่างหอบที่
อย่าอย่าพาหัวเด้ออย่าพาหัวดูใจ
ผลงานบ่ผ่านบ่
อย่าพาหัว
ยัง
เอาเห็นได้ได้ล่ะเห็นกล่อง
อ้าวสบายดี
อะ
สบายดีบ่ล่ะ
เห็นข่อยบัดอีหยังเผาอะ
เอ้าจังหวะสภาหัวเลยจักสิเฮ็ดให้ได้
มันตอบแสงนี่เนาะ
อย่าพาหัวข่อยว่า ไม่ต่อขอกตานะคือบ่เก็บบ่เมียนบ่อยเกิน
หึ
ไม่นะคือบ่เก็บบ่เมียน
เด็กเนียนอยู่ยังเฮ็ดของนี่ให้มันแล้วมื้อนี้แต่เช้านี่เอาให้มันแล้ว
อยากเมียนอยู่หังเห็ดของ
โดย
เห็ดของจากมือ
แต่เช้านี่
มือก่อนเด้สะมือวานมือซืนเด้สะ
เมื่อวานนี่ก็ไปเกี่ยวข้าวซอยเขา
เออ อย่าเบิดมือ
หมดมื้อ
ไปเกี่ยวสะพายนะ
มือซืนเด้สะมือคอยมาน่ะไปหาหยัง
เมื่อคืนนี้ มื้อก็ไปนำ
ว่าถือผ้าเข้าป่าอะไรบ่เห็นเลย
ไปตัดไม้นะฮะ
ตันไม้หยัง
มา
ตัดไม้อันนี้แล้ว
ไม่ชั้นคอง
อืม
ถ้าเมียว่าบ่จักว่าถือผ้าเข้าป่าไปเลย
ตันไม้ในได้คือไปเบิดมือเบิดเวน
ใช่หมดมือค่อยมาเลย
จะมาจากโมง
ค่อยมาหันสามโมงปลาย
สามโมงปลาย
เพื่อสิขึ้นใหม่ เพื่อสิเลาะเบิ่งใหม่เพราะว่าเฮ้
สี่โมง เพื่อฮอดเฮือน
อยากเมียนอยู่ว่าซั่นเพิ่นเว้านี่ฟังบ่ขึ้นได้
เบาจ้อย
FC ฮะ
เอาเชียวเอานี่เด้อหันไป
หยัง
นี่
เฮ็ดไปชังอันนั้นเอามาเฮ็ดจังได
เข้าต่อใส่น้ำอยู่เนาะบนหนทางเจ้าไปนะ
อืม
เมื่อวานนี่ รถเขาพอนุ่นมันเหยียบ คันบอกกระซิดรถเจ้ามาวันนี้ครับ
อืมข่อยบ่ได้มาเมื่อวานน่ะใครแน่ฉัน
อืม
ไปต่อ
หนทางนะไสหนทางเข้ามาหัน
จัก โดย
แล้วไม่ไปปูใส่นะบ่
แม่น
เขาไปวางกับดัก
แม่น เบิ้งนี่มันเหยียบ อันนั้นเหยียบรถพอนะสร้างเพิ่นนะแล้วเลยอันน่ะเมียเพิ่นให้ไปติซะเมื่อวานนี้ไปอันน่ะไปตักน้ำนะพอดีปักตีน
เออ
ไปเหยียบ
เลย แม่นบ่อนห้อยรถหันโลดหมอนหันโลด
เออ
จากอันเขาถิ่มอันเดียวนี่บ่
อันเดียว เขาเฮ็ดนี่นี่เลยสลิงคิงนี่นี่นี่ถามเมีย
เกือบเนาะ
เกือบ
ใครในบุญมันมีแนว
จะน้อยว่าสิเข้าใจผิดอีกไปเหยียบนี่ว่าโอ้ไอ้ไอ้บุญกึ่งเขาว่าใส่อันน่ะน้ำอยู่นะฮันบ่แม่นเขาตั้งมาใส่กักดักจักสิใส่ผู้ใดยังบ่ฮู้อันนี้นะ
แม่นแล้ว
อืมเขาเฮ็ดหันคักได้เขาเฮ็ดเขาตัดอันนี้ตัดนี่
ใส่ไผสะพวกเที่ยวออกเที่ยวเขา
จักยังบ่ฮู้จักใส่ผู้ใด
สลากันหนู
อืม
เฉลี่ยมักสั่งยำ
น้ำกับน้ำมักสั่งซ้ำมักสั่งคือกันบ่เจ้าอื่นน่ะ
แม่นบ่นะมักสังบ่อย
แม่น
ก็วันนี้ก็ไม่
หรือบางทีกับพวก ผู้บ่าวผู้สาวเขา
บ่บ่มีบ่มีดอก
เขาหวงผู้สาวแหละเออเห็นผู้บ่าวข้างหน้ามาวางกับดักให้
น่าจะเลยประจักษ์ไอ้เกิง
บ่มีได้คือสมมุติว่าเออ ต่างคนต่างมาหมักลูกสาวไอ้โงดนี่ นางนุชนางดำนี่ เขาก็เฮ็ดใจกันบัดนี้ผู้บ่าว
มันบ่มีผู้ใดเข้านะ ไปลึกโพดเห็นว่าก็ได้
เฮ็ดไอ้บุญเกิงใครไอ้บุญเกิงบ่เหยียบเนาะ
อืม
โอ้ไอ้บุญเกิงเหยียบยังบ่ได้เหลือ
คอยมาแต่เกี่ยวเขาเลยเขา
เอาไปไปไปแม่หาผมเปียมาไป
ไม่ใช่ละมาแล้ว
อีหยัง
ยาใส่ปากอีนาง
อีกอัน
เอาเก็บไว้เดี๋ยวลูกเหยียบ
ตีเลย
นั่นแหละว่า
ยาอีหยัง
อันนั้นแหละคอยสิบอกบ่าวลาวว่ามันแม่นว่ามาให้เขาแม่นระวังแน่คันขี่รถจักรก็ไปตามอันน่ะ
อิหยังบ่ให้เข้า
เฮ็ดครัว
บอกไผบ่ให้เข้า
บ่มาแม่นว่ามาให้เขาเขายันเหยียบน้ำนี้
ข้อยบ่เคยเอารถมาเดะ
อ้าวคุณเป็นฮะ
บ่เบาจอยนะบางเทื่อ
อ้าวคุณเป็นฮะ
อ่า
เราถือแล้วรถจักรหั้นนะ
อืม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 เข้าใจเข้าใจ
เออแล้วก็บอกต่อๆหมู่ไปเออผู้ทีมงานไปนำกันฮะ
อืม
จะน้อย FC สิว่าเด้นี่ อันนี้ก็รอดไปนี่
โดย
เข้าใจแล้วที่เอาไม้ไปตอกเอาแผ่นแป้นไปตอกอยู่หั่น
โดย โดย
เศษไม้เศษตอก ไปตอกอยู่หั่นก็คือมีน้ำอยู่ในหัน
อืม
โดย
อืม มีน้ำอยู่หัน
ก็เลยเอาไม้แบบไปเฮ็ดเป็นครัวเป็นสะพาน
โดย
เนาะ
ไปขามา
โดย
อันนั้นผู้ใหญ่เพิ่นสิเข้าใจผิดอืมก็เอาคือเอาไม้มาเฮ็ดแบบนี้เศษไม้เศษตอกมันเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้ เออ
แต่นั้นเพิ่นก็ยังให้เฮ็ดตู้เฮ็ดหม้องวางของให้มันวิดมันหม้องอันหมาบ่ให้หมาเทิงเวลาวางถ้วยวางบ่วงหมาสิบ่ได้ไปเลีย
โดย
เพิ่นยังให้เฮ็ดฮ้าน
เออ นั่นก็ครูว่าตอนนั้น
ว่าว่าเศษไม้ที่เหลือน่ะ
แล้วเลิกอันนั้นไปตอกตัวนั้น ยานอันนั้นรถเขาเบาเวียงบ่หรือรถเขาเบาจิตบ่มานะคือรถมันเทือไปเหยียบน้ำซะ
บ่จิตได้เอารถใหญ่มาปานสิเอารถจักรมาอีกเทื่อ
นะ บ่รถอันนั้นนี่อันบะอันบ่าวอันนั้นนี่บ่าวหยัง
น้องเราน่ะบ่
แม่น
บ่คำ
อืมบ่าวคำฮะ
จำว่าคนคือกันบ่
เออ
ไอ้เกิงมันจะว่าคนคือกัน
คนคือกัน
อ้ายกับน้อง
จะน้อยเชื่อว่าแนวนั้นแนวนี้บ่แม่นแปลนนั่นนะฮะสิสิเฮ็ดสะพานให้อันน่ะรถทีมงานเฮานี่เข้ามา
อืม
ความคิดดีได้เฮ็ดสะพานให้ทีมงานเข้ามาอ่า
แม่น
ญาติรถเขาเหยียบนงเหยียบน้ำ
บางเทื่อใส่กักดักคือนี่แหละนี่นี่นี่แบบนี้แหละแล้วก็รถตัวเองรถอันน่ะไอ้งูดฮันแล้วก็ไปทึกเมียเพิ่นอีกบัดนี้
อืม
นะมันเป็นแบบนี้แหละคันบ่เฮ็ดอันนั้นมันเป็นดินทรายอ่าเขาพังบัดนี้เฮาก็บ่เห็นบัดนี้แต่เลยพอดีรถอันน่ะคือเบาจ้อยนี่แหละมันเทื่อบ่ได้ขี่รถนำเบาลาวขี่รถจักรมาไปเหยียบซะนั่น
เรียบร้อยนี่
โดย
อืมบัดนี้นี่
จะน้อยว่าเบาอันน่ะเบาจ้อยเขาเจ้าคิดอีกว่าโอ้ไอ้กึ่งคือบ่ให้เข้าดอก
บัดแนวนี้บัดคิดได้เนาะ
นั่น โดย
แนวนี้บัดคิดได้อ่าของตัวสิคิดบ่ได้นี่บัดบ่คิดบัดบ่เฮ็ดบัดนี้นี่บัดคิดออกคักปานหยังเออจนไปเฮ็ดครัวเฮ็ดอ่าห้าวให้เฮ็ดชั้นให้
โอ้ยันนะ
บัดตัวอยู่ในเรือนเจ้าของนี่คือบ่เก็บบ่เมี้ยนบ่เฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อย
จะเก็บอยู่ยังเฮ็ดของเราลาวอย่าเผาใจฮ้อน
เฮ็ดของแนวใดอีกคันข้อยบ่มาจักก็สิเฮ็ดของอยู่นี่ซะบ่
บ่น้องบุญมีพอเจ้าเฮ็ดของบ่น้องบุญมีใส่ของไปจับป่าบ่
ของหน่วยนี่คือข้อยเห็นสารแต่มื้อนั้นพู้น
มันหักค่อยต่อเอานะ
จักมื้อแล้วสิเป็นทิศแล้วสารของหน่วยนี่
มันหักค่อยต่อเอามันผอย มันหัก
จะแล้วเราไปเก็บเด้อให้ FC เพิ่นเฮ็ดนำให้
เออสิเฮ็ดอยู่ดอกมื้อนี้นะ
อืม
อืม
ฉะนั้นประเทศนั้นเฮ็ดนี่เจ้าอยากได้หยังอีกนี่เจ้าอยากได้หยังอีกข้อยถามนี่ หรือว่าพอแล้วส่ำนี้บ่
แล้วแต่ที่เว้าลาวเขาบ่ได้ว่าไหน
อืมเดี๋ยวพ่อได้ค่าสร้างยังบ่ได้ได้เด้อค่าสร้างยังบ่ได้พอได้
อ้าวก็ถามเฮ้ยเว้าไม่ตอกขอกตาหั้นแหล้วอยากได้หยังอีกเฮ็ดหยังอีก
อ้าว
Chỗ thượng thằng mẹ ngà.
มันมีชื่อแล้วบ่ยานะฮะ
Ừ.
อืมใส่น้ำหมึกนี่บ่
เวลายาทาปากเด็กน้อย
น้ำมึกเนาะ
ยาละเอะเขาเอิ้นยาละเอะ
อืม
Chỗ bay thường biệt lòng bay chỗ thượng.
หมดหมดไตอยู่
ใช่คือบ่เอาอันน่ะมาอันนั้นอันไม่แย่ขี้หูน่ะมาจิ้มแล้วก็เอาทาเข้าปาก
มือละแล่นมาแห่งคัก
มือพอก็ใหญ่หนึ่ง
อืม อืมอืม
อื้อ
อืม
อื้ออื้อ
อืม
จะ
Tịch lao cho nó là vừaอยู่ rồi.
อ่า
อืม
อ่าอ่า
โลกดินก็ขวกกะ
อ่า อ่าอืม
เออ
ตัวดัง
อืม
พอ
คือ
อืมดำปันยัง
อืม
อ่า
เอาไม้แย่ขี้หูน่ะจุ่มลงไปแล้วก็เข้าปากไป
อ่า
ดำเลยแบบนี้เนาะ
ปากแหล่เลยบัดนี้น้องบุญมี
ให้มาขายยาเนี่ย
ยานี่
เลยคอย
ฮะ
มามาขายแล้วไหม
มาแต่ตลาดฝากเอื้อยซื้อบ่
อืม
แหม่
อืม
มาแล้วมาแล้วเพิ่นว่า
โอ้ ยานี่ก็ซื้อมาแล้วบ่เจ็ดสิบพันอันหกสิบห้า
ยาอีหยัง
ยาอันนี้อยากหมดเลยซื้อไว้
อ้าวใช่ว่ามันบ่ถือคือบ่ซื้อยาตัวไหมเจ้าบ่คือบ่เอาแพงเก่าน่ะไปให้เขาซื้อตัวนั้นมา
มันบ่ได้หาบ่เห็นเลย
อันดี
ลืมแล้วเราลืม
โอ้
หาบ่เห็นแล้ว
ยานี่มันก็ถือแล้ว
อืม กินแล้วนี่ก็ได้เหมือนกันนะ
โลกคือนางลอยน่ะกินยาตัวนี้แล้ว
กินตอนนี้นะ
อยากแล้วว่าต้นเราว่าเราต้นถือกลัวต้นราคากลัว
เพราะ FC เบิ่งกระส่งมาให้เบิ่งกับยาตัวเดียวกัน
ไปสิไปเอาเอาไว้อันนั้นก่อน
ที่ไปเฮ็ด
อืม
เห็นเถอะ
นี่
เก็บไหม
กินไหม
เออเมียเมียสีสานบ่บัด
นางดีๆแน่นางดีๆนาง
ดีไม่ดี
เมียสีสานของบัดนี้อ้าว
งามๆ
นั่งลอยนี่
เออ
สิบสี่พะแนงท่วงเรื่อยๆนี่
โอ้ย
นั่งลอยนั่งบ่งามแต่เถื่อ
ไปเบิ่งไอ้เกิ่งเก็บใหม่เก็บตอก
เอามาห่อยไว้ก็ได้ที่เขาจะสิพายไปให้พายลงไปมา
บอจะน้อย
จังน้อยน้องลอยดิ
นี่นี่มาในที่ลงขวา
มาน้องลอยที่เมียนเลย
โอ้
เฮ้ย
ป้าฝนตก
คุ้มยังอะ
คุ้มอันนั้นเลย
ลอย
จะถามไปหยัง
คุมระเบิดน้องลอย
แอมเพิร์ดบอลหรือคุ้มยัง
บ่มันเทงคุดคือสิซื้อ
คุ้มมันน่ะก็บ่แม่นคุ้มมันน่ะบอกกลางคืน
บ่
คุมระเบิดแท้
เฮ้เฮ้เฮ้บุญมีบุญมีอย่าเล่นน่ะเอา
ๆนั่นดิ
อืม
โอ้ย
คือ
อืมแพงแพงแห้งบ่น้องลอย
ก็ ถึงให้
แพงแห้งโอ้ยเดี๋ยวกูตกโอ้ย
ผัว ผัวกับเมียไผแพงกว่ากัน เอ้ยผัวกับลูก
เพลงลูก
มันตอบแสงมันบ่คักเลยเขียนมุมวะ
ตอบมาแล้ว
โอ้โหพัดถ่ายยังจ้ะอะกูยคอหัก โทรศัพท์คอหักอื้อ
เออคืนนี้ก็คืออยู่ดอก
ไม่ อืม
ถ่ายอยู่
เห็นนางลอยดำคลือ
อืมดู
จะบ่เห็นดิจังเอาเหรอไผมาหามาเนี่ย
บ่มีไผเลย
บ่มีไผเลยเมื่อวานนี่เด้
บ่เห็น
เห็นบ่
บ่เห็นเลย
อืม
บ่นงก็บ่เห็น
อุ้ยไปเสียได้คือบ้านอยู่ในนี่นี่
มายามใดก็ได้เนาะ
บ้านเจ้าของเองเอ้ย
อืมนางไรน้องบุญเพ็งไปใช่เนี่ย
นี่อยู่เฮือนไปไปละงัวแล้วบ่
เห็นคนใช้คอยเห็นคือเห็นยาว
ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนนี่
แฮ
บ่ได้ไปหายังกบบ่
บ่ได้สากโคม
อันนี้คือบ่ซัก
อันนี้ผัวไป ไปแล้ว
ไปใช้
อืม
โอ้โห
เอาเอาเอามากิน
ตกได้บุญนี่
กินแล้วบ่ได้กินเลย
โอ้โหนะดิ
อย่าไปดึงลูกแบบนั้น
นะอยู่เอายาวก่อน
ว้าวแล้วดึงลูกแบบนั้นลูก
นี่บดก็อันหยั่วลูกทิ้วใส่โลด
นี่พ่อของลินลูกนะ
อันเด้
วอลลี่
จะจิจันลูกเนี่ยจับลุงหยัดใส่ของเนี่ยว่าแล้วก็พาย มึงลอยเฮ้ยเป็นอย่างนี้มือสิมือก็จ้างลอย
บ่เฮ้เฮ้
ไปทาไปใช้ใส่ปากมันนะมันเป็นยังไงทาใส่ปาก
เจ็บปาก
มันเด้ง
ธรรมดาเด็กน้อยมันก็แดงธรรมดา
มันแดงเฉยๆมันบ่ได้เจ็บปากบ่
มันเด้งซื่อ
เขาก็ยังเจ็บปากนี่กินข้าวบ่ได้
เด้ออันนี้ได้กินข้าวได้บ่ได้
เขากินข้าวบ่ได้เขาดึง
มันมี อีบุญมี
เขาดึงปากมาเลยกินข้าวบ่ได้อีหยังของข่อยอันนี้
อี
นี่ของเจ้านี่หนุ่มนี่ นี่ของเจ้านี่ แม่เจ้าให้ลินของเด้อ เออ นั่นแหละของเจ้า ของลูกนางลอยพี่น้องเลยนั่นแหละ
จิ้มเขียวอีกเลย กินหยังอีกจิ้มเขียวนะ
บ่ได้กินหยัง
กินข้าวกันยังมันนี่นะ
กินข้าวกับปลา
เออช่วงนี้ช่วงนี้กินแต่ปลาเนาะ
ดู
พอยไปหาป่านะ
ปลาปลานี่สร้างให้
อืมสร้างให้
สร้างให้
แม่เฮ้เฮ้เฮ้
คือให้
จะเอจะเอจะเอ
เราไปเอามาได้ใช่ป่า
อ้าวเมื่อคืนนี่แกบ่ได้ไปบ่ได้ซากโขมเลย
สร้างไปผู้เดียว
อันนี้พวกคอยมีเวียกเต็มบ่ได้ไปเยืองแล้วมื้อนี้
มี มีเวียกหยัง
เวียกเด้อยู่วันใหญ่พุ่นเลยอยู่วันกลางพุ่น
มื้อนี้
โดย
มื้อแรงเว้า
บ่ได้อยากไปเอ้ย
เฮ็ดไปช่างมีเวียก
จักแล้วพออยู่ปะที่คอยนอนกับลูกแล้ว
บ่ย่านบ่
ย่านคือขั้นสิเฮ็ดได้ได้ย่านเลย
นั่น
ก็บ่ให้.